กองทัพพิทักษ์ธรรม กำลังเดินหน้า สู้กับฆราวาส จะเป็นประเด็นไหนก็ ลองมาฟังรายละเอียดจาก แอดเจกันนะคะกราบสวัสดีช่องแป้งร่ำตื่นธรรมค่ะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และติดตามชมคลิปจนจบคลิปนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาเข้ามารับชมค่ะ
เอาละตอนนี้กองทัพพิทักษ์พุทธศาสนากำลังเดินหน้า ต่อสู้กับฆราวาส โอเค เอาเรื่องใหญ่ๆไม่ได้เพราะไม่มีความผิดนะครับสอนไม่รู้ว่าจะมีความผิดหรือไม่ แต่เอาละนะครับเรื่องเล็กๆน้อยๆก็เอาให้ได้สักเรื่องไหนๆก็ออกละนะครับ เราเต้นซะใหญ่โตเล่นซะใหญ่โตแถลงข่าวออกนู่นนี่นั่นสื่อมวลชนให้ความสนใจเราเอาคดีใหญ่ไม่ได้เราก็เอาคดีเล็กๆก็ได้นะครับเรียอะไรไม่ได้ขออนุญาตบ้างตรวจสอบที่มาของเงินบ้างอะไรบ้างนะครับถ้าเกิดประชาชนเราคุยกันเรื่องธรรมะสอนกันเองไม่ได้สอนกันเองแล้วผิดกฎหมายจะต้องติดคุกติดตาราง เลิก ฉันจะไม่เป็นชาวพุทธละ <laughs> ฉันจะเป็นชาวไม่มีศาสนาละ เนาะ ปัญหาของอาจารย์เบียร์เนี่ยครับมีอยู่อย่างเดียว คืออาจารย์เบียร์พูดตรง ไม่อ้อมเล่าแต่ความจริงตรงไปตรงมานะครับมันทำให้คนบางกลุ่มเรียกว่าคนได้ไหมหรือพระหรือวัด เสียประโยชน์เพราะเวลาคนมันตาสว่าง ไอ้กิจกรรมสะเดาะเคราะห์ ต่อชะตาไหว้อิฐไหว้ปูนทำพิธีนู่นนี่นั่น คนจะไม่ไป พอคนจะไม่ไปเนี่ยนะครับ พระก็อาจจะเสียลาภยศสักการะของตัวเองเป็นห่วงลาภยศสักการะถ้าเราจะพิทักษ์ศาสนาและเราจะบอกว่าฆราวาสที่อ่านบาลีไม่ได้ห้ามสอนธรรมะ เอาสิเอาพระทั้งประเทศมาสอบบาลี รับรองเนาะหายไปมากกว่าครึ่งละนะครับพระรับรองถ้าสอบบาลีตก เอาสึกไปเลยจับสึกไปเลยถ้าจะเอามาตรฐานนี้เอาทุกมาตรฐานเราอย่าใช้หลายมาตรฐานกับคนที่เราชังเราใช้มาตรฐานหนึ่งกับคนที่เราอยู่ด้วยเป็นฝั่งเราเอาอีกมาตรฐานหนึ่ง เอาสิครับถ้าจะเล่นอาจารย์เบียร์แค่ว่าอาจารย์เบียร์ยังอ่านบาลีไม่ได้ แล้วมาสอนธรรมะ ภาษาบาลีมันก็คือภาษาบาลีแต่จะสอนคนไทยก็หนังสือศาสนาพุทธศาสนาเขาก็แปลเป็นภาษาไทยถ้าเราไม่สามารถอ่านหนังสือพุทธศาสนาที่เป็นภาษาไทยแล้วมาสอนมาเล่ามาพูดกันได้เราจะต้องไปเรียนภาษาบาลีก่อนที่เราจะไปเรียนพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นฉบับที่แปลเป็นภาษาไทยก็เผาทิ้งให้หมดไม่ต้องใช้ละ เพราะว่าคุณมองว่าคนคนหนึ่งที่ศึกษาพุทธศาสนาที่ไม่รู้บาลีแต่อ่านพุทธศาสนาฉบับแปล ซึ่งเป็นฉบับแปลที่เป็นภาษาไทยพอเขาอ่านเขารู้เขาศึกษาเขาเข้าใจเขามาสอนคุณบอกว่าเขาไม่มีความรู้เพียงพอสรุปหนังสือพุทธศาสนาที่เป็นภาษาไทยมันเชื่อถือได้หรือไม่ได้บอกหน่อย เพราะว่าถ้าเราตัดสินกันว่าแค่อาจารย์เบียร์อ่านภาษาบาลีไม่ได้ แสดงว่าอาจารย์เบียร์ไม่มีความรู้เรื่องพุทธศาสนา เอาสิเอาพระทั้งประเทศเลยมาสอบบาลีกันเลย ถ้าสอบตกจับสึก จับสึกไปเลยรับรองวัดร้างละนะ นะครับเพราะฉะนั้น ปล่อยเถอะครับปล่อยให้ประชาชนเขาได้พูดคุยเรื่องศาสนากันเองศาสนาเป็นเรื่องอิสระ ให้เขาพูดคุยกันเองอันไหนไม่ถูกอันไหนผิดอันไหนที่มันไปในทางที่ไม่ดี ประชาชนอย่างเราก็พอจะมีสมองอยู่บ้างได้กินปลาอยู่บ้างเนาะเราไม่ได้โง่งมงายขนาดนั้นไม่ได้โง่ดักดานไม่ได้ผุดขึ้นมาจากดินพ่อแม่เราไม่ได้ขุดออกมาเพราะฉะนั้นอันไหนที่มันไม่ใช่ไม่ถูกไม่เป็นสัจจะความจริงไม่เป็นเหตุเป็นผลเราก็ไม่เชื่อ แต่เราเชื่อและศรัทธาอาจารย์เบียร์ เพราะว่าฟังอาจารย์เบียร์แล้ว มันใช้ได้เลย ฟังแล้วมันเข้าใจง่ายมันย่อยมาแล้วเราไม่ต้องมาเคี้ยวใหม่ แต่เราจะไปฟังพระบางองค์โอเคเก่งจริงแต่เล่าไปเล่ามามึนคนสอนไม่มึนคนฟังมึนมึนเสร็จแล้วเราไม่รู้จะเอาไปใช้อย่างไรในชีวิตประจำวัน มนุษย์เราปัจจุบันประชาชนปัจจุบันเราเครียดพอแล้วกับภาวะเศรษฐกิจสังคมเหตุนู่นนี่นั่นอะไรมากมายเราต้องการเรื่องที่มันง่ายๆให้เราฟังและเราปรับใช้กับชีวิตได้เลยถ้าปัญหาจะมีกับอาจารย์เบียร์ก็คงจะมีปัญหาเดียวเพราะอาจารย์เบียร์เล่าแต่ความจริง พูดตรงเกินไป นะครับไม่เอาใจฝ่ายที่เสียประโยชน์และอาจารย์เบียร์มีชื่อเสียงมีคนชอบเยอะเพราะฟังธรรมะจากอาจารย์เบียร์แล้วเข้าใจง่าย เพราะฉะนั้นเราจะพิทักษ์พุทธศาสนาหรือจะพิทักษ์ประโยชน์ของพวกเดียวกัน อันนี้ต้องคิด นับวัน จะลงคลองแล้วเนาะ นะครับตอนแรกก็ชอบตอนนี้ชอบน้อยละ แล้วว่าความชอบเริ่มลดลงแล้วนะครับตกลงจะเอามาตรฐานใดในการที่จะวัด ว่า ใครจะสอนได้ใครจะสอนไม่ได้ จัดสอบไลเซนส์เลยไหม ใบอนุญาตการสอนธรรมะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีใบอนุญาตแล้วใครสอบไม่มีใบอนุญาตเอาเหมือนแพทย์เลยไหมใบประกอบโรคศิลป์ต่อไปเราก็ต้องมีใบประกอบการสอนพุทธศาสนา ถ้ามีใบอนุญาตจัด เอาเลยนะครับสำนักพุทธศาสนาออกใบอนุญาตใส่ไปในรัฐธรรมนูญเลยถ้าไม่มีใบอนุญาตห้ามสอนอันนี้สิ ถึงจะเป็นมาตรฐานกำหนดมาตรฐานเลยแต่ถ้าจะบอกว่าอาจารย์เบียร์ใช้ภาษาบาลีไม่ได้แล้วศึกษาพุทธศาสนาที่แปลเป็นภาษาไทยแล้วมาสอนแล้วถือว่าไม่มีความรู้แล้วฉบับที่แปลเป็นภาษาไทย ต้องเอาไปไหน เอาไปเก็บแล้วเราต้องไปเรียนบาลี เพราะฉะนั้นพระที่ไม่รู้บาลี ต้องสึกไหม แล้วพระ ที่ ลงหน้าทอง ทำพิธีนู่นนี่นั่นที่ไม่เกี่ยวกับพุทธศาสนาท่านจะจัดการไหมหรือท่านจะจัดการตามกระแสหรือตามสัจจะความจริง อันนี้ถามไม่ได้มีอารมณ์ถามเพราะเป็นประชาชนมึนมากตอนนี้มึนเหมือนหลงอยู่ในดงตีนไม่รู้ว่าจะไปทางไหน แต่เอาใจช่วยอาจารย์เบียร์ ไม่รู้อาจารย์เบียร์จะเคยทำอะไรมาในอดีตไม่สนใจ อนาคตจะทำอะไรแต่ณวินาทีนี้ปัจจุบันนี้ชอบเพราะฟังแล้วเอาไปใช้ในชีวิตได้จริงไม่สนใจเนาะไม่สนใจว่าใครจะคิดยังไงณ moment นี้ชอบในอนาคตอาจจะไม่ชอบก็ไม่รู้แต่ณ moment นี้ชอบและเชียร์มากนะครับโอเคเพราะฉะนั้นใครจะพิทักษ์พุทธศาสนาก็พิทักษ์ดีๆให้ถูกทางอย่าเอาอารมณ์เนาะอย่าเอาอารมณ์นะครับอย่าเอาใจใครอย่าเอาอารมณ์เพราะเดี๋ยวจะพังนะครับเพราะว่าสังคมปัจจุบันนี้ประชาชนเราไม่ได้ขุดมาเนาะเราคลอดมาปลาเปลือเราก็ได้กินกันบ้างนะครับสมองก็มีกันบ้างแหละครับไม่ได้โง่งมงายขนาดนั้นท่านไม่ต้องชี้นำแล้วครับว่าเราจะไปในทางที่โง่หรือทางที่ดีเนาะท่านเก่งแล้วฉลาดแล้วท่านก็พิทักษ์ศาสนาไปเนาะแล้วแต่ท่านเลยครับ นะครับอย่าให้ลงคลองแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะลงกระโดดลงไปเอาหินถ่วงน้ำเลย <laughs> เพราะถ้าท่านลงคลองอีนี่จะกระโดดลงไปเอาหินไปด้วยถ่วงน้ำแม่งเลย <laughs> นะครับฝากไว้